ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสวนตีอันปอใช้เปิ้นบอกว่าตัดนี้ครับก็มีแหมสวนหนึ่งตีลิ้นจี่มันติดค่อนข้างดกอยู่ผมก็เลยแวะเข้ามาพอปาท่านผู้ชมมาแอลพอด้วยกันครับอ่าซึ่งตอนนี้ครับที่ผมดูก็ถือว่าสวนนี้ก็ติดค่อนข้างดีอยู่นะฮะนี่ฮะพันธุ์ฮงฮวยนะฮะซึ่งเป็นพันธุ์ที่ออกจ้าเหลือมูนะฮะส่วนพันธุ์ที่มันออกก่อนหน้านี่ก็จะเป็นพวกอีดอกับอันนครพนมนะฮะก็ดูแล้วสวนนี้ก็น่าจะติดเยอะอยู่ครับนี่อยู่ใกล้น้ำตัวนะแล้วก็อากาศตอนนี้มันก็คงจะเป็นหุบระหว่างหุบเขาดอยสองหม่อนอาจจะเป็นช่องลมแล้วก็อากาศมันก็บ่ร้อนมากจนเกินไปนะก็อยากให้ลิ้นจี่ติดได้ผลผลิตดีนะในการจาให้น้ำก็น่าจะดีอยู่ครับถ้าให้น้ำบ่ถึงนี่มันบ่ติดแน่นอนอ่านี่ก็เป็นแหมสวนหนึ่งนะที่คิดว่าน่าจะมาแอลพอซื้อจิ้มกินกันได้ครับลิ้นจี่คุณภาพซึ่งเป็นข้อมูลใหม่ๆที่ผมรู้เหมือนกันว่าลิ้นจี่ที่คัดยังห้วยปลากล้วยจะเป็นลิ้นจี่ห่อนะฮะตั้งเอ่อลิ้นจี่ที่อื่นอาจจะเป็นแบบบ่ห่อคุณภาพมันก็เลยต่างกันราคาก็เลยต่างกันแต่ถ้าลิ้นจี่ห่อนี่มันจะมีสีสันสวยงามนะฮะอ่ะไหนๆก็มาละแวะแอลหน่อยผมพอดีผมเห็นมีแปลงผักอยู่ตัดนี้ละตัวก็เลยเออเดินลงมาแอลเห็นหน่อยโอ้นี่ฮะอ่ะภารกิจในการสำรวจหาสวนลิ้นจี่ผมก็วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีครับท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน แต่ส่งท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมอาจจะขอ แวะแอลพอสวนแปลงผักนี้สักหน่อย ผมดูไกลๆแล้วเป็นแปลงผักที่ดูสวยงาม วิวบรรยากาศใจได้เลยครับ แต่แบบแบบป้าเจ้าของ ลองมาพอน้อยว่าเป็นปลูกอย่างพ่องนะ โอ้ ปลูกหลายอย่างเลยครับ ลงตรงไหนดี โอ้นี่ลิ้นจีหน่วยใหญ่แล้ว อ๋อนี่ปลูกพริกครับ นี่เป็นแปลงพริก โอ้มันมีคุ้มผ้ายางดำตัว ป้องกันหญ้าวัชพืช นี่มีมะเขือส้ม แล้วก็มีมะเขือ นี่มันกล้วยเตด โอ้นี่ฮะ กล้วยเตด โอ้มีหลายพันธุ์นี่ หน่วยปุ้มหน่วยยาว อืม โอ้ ดีเลยครับนี่มาได้บรรยากาศ ได้แอลสวนผักเลย โอ้โห เจอเจ้าถิ่น ต้นมะเขือนะครับ อืม โอ้สวยงามครับต้นบักกล้วยเตด แล้วนี่ต้นอย่างเอ่ย มีลำธารด้วย อืม อ๋อเป็นห้องน้ำลำธารครับนี่ โอเค เจ้าของบ้านเจ้าของสวนทำมาอยู่ อืม อืมน้ำแก้ว น้ำใสไหลเย็น โอเคครับผม ก็ ถือว่าวันนี้ เสร็จสิ้นภารกิจการมาสำรวจ ดูสวนลิ้นจี่แล้วนะฮะ ที่เหลือก็คือรอจังหวะเวลาว่าลิ้นจี่ จูบนี่มันจะสุกเมื่อใดแล้วก็มันจะ สุกไปพร้อมๆกับ การที่ผมแปลงสนามฟุตบอลเซตตันหรือเปล่านะฮะอย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปว่า บุฟเฟ่ลิ้นจี่ที่สนามหนองเล็งซ้ายของเขาจะ จัดขึ้นวันไหนแล้วก็อันตีสนามไหนจะจัดตีสนามหนองเล็งซ้ายได้ก็แล้วก็จะมีลิ้นจีมาให้สมาชิกได้กินกันก็ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ